ผมเชื่อว่าหลายคนไปดูมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ The Invisible Man นะครับเอาเป็นว่าใครดูมาแล้วเนี่ยแล้วก็ รู้ตอนจบว่ามันเป็นยังไงแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งสปอยนะครับโดยเฉพาะในคอมเมนต์นะฮะปล่อยให้คนที่เขายังไม่ได้ดูได้มีโอกาสไปดูนะครับเพราะว่าจนถึงวันนี้ตอนนี้ตอนที่อัดคลิปอยู่นี้เนี่ย หนัง Invisible Man น่าจะเข้าฉายมาได้ประมาณหนึ่งสัปดาห์เท่านั้นนะครับหนึ่งสัปดาห์ยังมีเวลาให้คนที่อยากดูได้ดูอีกเยอะแยะครับและเป็นหนึ่งสัปดาห์ที่ผมคิดว่าเราควรจะมา สร้างแรงกระตุ้นกันหน่อยครับเพราะว่าหนังเรื่องนี้ผมอยากจะบอกว่ามันต้องดูในโรงหนังจริงๆครับ The Invisible Man เนี่ยตั้งต้นแรกเริ่มเดิมทีมันคือหนังที่เป็นสัตว์ประหลาดหรือว่าเขาเรียกมนุษย์ประหลาดจากตระกูลของ Universal Picture นะครับเมื่อก่อนเขาเรียกมันว่า Dark Universe แต่ว่าไอ้ The Mummy ของ Tom Cruise มันเปิดตัวไปแล้วไม่ไหวฮะใช้ทุนสูงมากแล้วหนังก็ล้มเหลวไม่เป็นท่าไป Dark Universe ของของ Universal Picture ก็เลยปิดลงไปอย่างชั่วคราวณวันนั้นครับอย่างที่ผมบอกในทุกทุกสกู๊ปที่พูดถึงเรื่องนี้ครับว่า Universal Picture ตัดสินใจ จัดการใหม่กับไอสัตว์ประหลาดของตัวเองด้วยการใช้แนวทางใหม่ครับจ้างผู้กำกับคนใหม่เข้ามาจ้างผู้กำกับที่มีแนวทางในการทำงานที่ค่อนข้างชัดเจนเข้ามาสร้างหนังให้กับ Universal แทนที่จะใช้ผู้กำกับที่เป็นหนังแนวตลาดตลาดปกติทั่วไปครับและคำตอบของ The Invisible Man ก็คือการไปเจรจากับทาง Blumhouse Studio ครับเขาเซียนเรื่องการทำหนังสยองขวัญอยู่แล้วครับแล้ว Blumhouse Studio กับ Universal Picture ก็ได้ข้อสรุปครับว่าคนที่เหมาะสมในการทำ The Invisible Man หรือว่าเรื่องมนุษย์ล่องหนครั้งนี้ก็คือ ลี แวนเนล ครับ ลี แวนเนล เนี่ยทำหนังผีมาโดยตลอดครับเขียนบท Insidious กำกับ Insidious สาม เขียนบทแล้วก็ร่วมสร้าง Saw กับเจมส์ วานคือแกเป็นคู่หูคู่ซีที่ทำงานกับเจมส์ วานมาตั้งแต่ทั้งคู่ยังเป็นคนทำหนังเล็กๆนะครับยังเป็นคนทำหนังอินดี้ตอนนี้เจมส์ วานไป คอนจูลุง Conjuring ไปทำอควาแมนสำเร็จมหาศาลแล้ว ลี แวนเนลจะแจ้งเกิดของตัวเองบ้างแล้วครับเพราะว่าก่อนหน้าที่จะมาถึง The Invisible Man เนี่ย ลี แวนเนล เพิ่งจะทำหนังเรื่อง Upgrade ครับแล้วก็คำวิจารณ์ดีมากครับใครที่ยังไม่เคยดูลองไปเปิดดูครับคุณจะรู้เลยว่าคำว่า ลี แวนเนล ช็อตมันคืออะไรแล้วแนวทางที่ที่ผมบอกว่า Universal Picture ต้องการผู้กำกับที่มีแนวทางชัดเจนเนี่ยทำไมเขาถึงเลือก ลี แวนเนล เราตามข่าวเรื่อง Invisible Man ของ ลี แวนเนล กันมาโดยตลอดนะครับแล้วเราก็พบว่าตัว ลี แวนเนล มีการ present เรื่อง Invisible Man ออกมาเรื่อยๆครับว่าเขาอยากจะทำให้มนุษย์ล่องหนของเขาให้กลายเป็นหนังสยองขวัญ ให้มีอารมณ์ระทึกขวัญไม่จำเป็นจะต้องอยู่ใน Dark Universe ฉะนั้นตัวละครจะต้องไม่ผูกพันกับไอ้ที่ทอมครูซทำกันมาไม่ต้องเกี่ยวอะไรทั้งสิ้นครับสามารถเป็นหนังเดี่ยวๆโดดๆได้เลยจนกระทั่งคำวิจารณ์ออกมาเนี่ยโอ้โห ผมตกใจนะครับคือรู้อยู่แล้วมันจะต้องออกมาไม่เลว แต่คำวิจารณ์เปิดตัวของ The Invisible Man ในมือของ ลี แวนเนล ที่มี นักแสดงอยู่ไม่กี่คนเนี่ย มีอลิซาเบธ มอสคนเดียวแหละครับที่เรารู้จักพอจะรู้จักอยู่บ้างเนี่ย นอกจากนั้นเราไม่เห็นเครดิตอย่างอื่นเลยครับ แต่มันเปิดตัวด้วยคะแนนวิจารณ์ใน Rotten Tomato ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งถือว่าสูงมากนะครับ นั่นเป็นตะกอนสำคัญที่ผมทำให้ผมรู้สึกว่า เราน่าจะอยากรู้นะว่าอะไรทำให้ The Invisible Man ไปจนถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ ผมย้อนไปที่ต้นฉบับของมันหน่อยดีกว่าครับ เผื่อใครจะไม่รู้จักว่าไอ้ The Invisible Man เนี่ย ต้นฉบับมันมาจากไหน ถ้าเอาที่คนพอจะรู้จักหน่อยก็คือหนังเรื่องมนุษย์ล่องหนเนี่ยเคยถูกทำมาเรื่อยๆนะครับ โอเคในในยุคหนังขาวดำเคยถูกทำมาครั้งหนึ่งแล้ว แล้วก็เป็นตัวละครหลักของ Universal Picture แต่ในหนังยุคใหม่เนี่ยเราเคยเห็น The Invisible Man เป็นหนังเหมือน Sci Fiction Horror ครับ ใช้ชื่อว่า Hollow Man แล้วก็มีคุณเควินเบคอนแสดงนำ สนุกใช้ได้นะครับ แล้วก็มีการตีความอะไรใหม่ๆ Hollow Man ของเควินเบคอนเนี่ยถือว่าเป็นหนังที่เป็นหลักไมล์สำคัญของวงการ Visual Effect ครับ เพราะว่าตอนที่แกฉีดสารหายตัวเข้าไปเนี่ย แล้วมันเห็นอวัยวะภายในทั้งหมดเนี่ยเป็นปรากฏการณ์ใหม่ของวงการ Visual Effect นะครับ แล้วเขาก็ปักหมุดหมายสำคัญเอาไว้ให้เป็นหลักหมายสำคัญของวงการ Visual Effect เลย แต่หลังจากนั้นก็ไม่มีการทำ Invisible Man ใหม่อีกเลยครับ เข้าใจว่า มันไม่รู้จะตีความกันยังไงครับ ฉะนั้นถ้าเราย้อนไปที่นิยายต้นฉบับของ Invisible Man เนี่ย The Invisible Man แรกเริ่มเดิมทีเป็นนิยายที่เขียนโดย ผมน่าจะใช้คำว่าบิดาแห่ง หนังสือแบบ Sci Fiction Fantasy ได้ครับ คุณ เอช จี Wells ครับ เอช จี Wells คือคนเขียนใต้ทะเล สองหมื่น โยชน์ เอช จี Wells คือคนเขียนพวกหนังผจญภัยเมื่อก่อนที่ดูเป็นแฟนตาซีที่ ดอกเตอร์เอมเมต บราวน์ใน Back to the Future ชอบมากๆนั่นแหละครับ แกเป็นต้นฉบับในการเขียนนิยายเรื่อง Invisible Man หรือว่ามนุษย์ล่องหน ใครที่อยากอ่านไปหาอ่านได้ครับ เพราะว่ามีฉบับแปลไทยอยู่ ผมไม่แน่ใจว่าใช้ชื่อมนุษย์ล่องหนเต็มๆหรือเปล่านะครับ แต่ใน The Invisible Man ฉบับต้นฉบับที่เป็นนิยายต้นทางของ เอช จี Wells เลยเนี่ย ผมอ่านแล้วครับ ตัวหนังสือเนี่ยมันไม่ได้มาทางสยองขวัญแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมจะเรียกว่ามันเป็น Sci Fiction สืบสวนสอบสวนระทึกขวัญนิดๆเลยก็ว่าได้ครับ คือไอ้ต้นฉบับเนี่ยมันมีความเป็นวิทยาศาสตร์มากๆ เพราะว่าคุณด็อกเตอร์ที่เป็นเจ้าของสูตรยาในการหายตัวเนี่ย เขาไปเช่าโรงแรมอยู่แล้วก็ทำการทดลองฮะ คนในโรงแรมก็ไม่รู้ว่าไอ้ไอ้ห่านี่มาทำอะไรวะ แต่สุดท้ายก็มีการ ผลิตสารที่ทำให้ตัวเองกลายเป็นมนุษย์ล่องหนได้สำเร็จ นั้น sci sci fiction จะเป็นเส้นเรื่องที่เกาะกับมนุษย์ล่องหนมาโดยตลอดครับ นักวิทยาศาสตร์ สติเฟื่อง สารทำการล่องหน ผลของการล่องหน และการล่องหนที่ว่ามีผลกระทบต่อจิตใจคนที่ฉีดสารนี้เข้าไป นี่คือแกนหลักๆที่ ผมเข้าใจว่าน่าจะมันควรจะถูกเอามาใช้งานใน The Invisible Man ของ ลี แวนเนล ครับ พอได้ดูตัวหนังของ ลี แวนเนล ต้องบอกว่า โอ้โห หนังมาทางไม่ใช่ horror สยองขวัญนะครับ แต่มาทาง thriller ระทึกขวัญแบบ เต็มข้อเลยครับ เริ่มตั้งแต่ฉากเปิดตัวหนังเลยครับ ผู้กำกับใช้วิธีการ ที่น่าสนใจครับด้วยการไม่บอกเราหนังเปิดเรื่องด้วยเรื่องย่อที่ทุกคนรู้อยู่แล้วครับว่าผู้หญิงคนหนึ่งอยู่กับแฟนที่เป็นมหาเศรษฐีวันหนึ่งเธอหนีมันออกมาเพราะว่ามันทำอะไรสักอย่างมันหนังไม่บอกเออในตัวอย่างไม่ได้บอกแต่มันเลวร้ายมากเธอพยายามหนีออกมาหนีออกมาได้สำเร็จไม่กี่วันไอ้บ้านนั้นฆ่าตัวตายเธอได้ข่าวว่ามันฆ่าตัวตายแต่เอ๊ะเหมือนมันไม่หายไปมันกลับมาแต่ไม่มีตัวตนมันกลับมาเป็นมนุษย์ล่องหนนั่นคือพล็อตที่ตัวอย่างหนังบอกกับเราครับแต่ว่าสิ่งที่ผู้กำกับทำกับเราเนี่ยคือโอ้โหตอนต้นเรื่อง The Invisible Man เนี่ย ลี แวนเนลใช้งานอลิซาเบธ มอสคนเดียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับให้เราเห็นว่าเธอนอนอยู่ในบ้านแฟนเธอคุณแอนเดรียนเนี่ยและอีตราแอนเดรียนนี่ก็หลับอยู่นะครับเราไม่รู้พิษสงของแอนเดรียนเลยว่าเขาทำอะไรวะคือมันหลับอยู่นะครับเราไม่รู้หรอกว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่มีปัญหาขนาดไหนสิ่งที่เรารู้อย่างเดียวคือพฤติกรรมที่เกิดขึ้นกับตัวละครนางเอกตัวอลิซาเบธ มอสเล่นแล้วสะท้อนความกลัวที่มีต่อตัวละครแอนเดรียนนี่เนี่ยอย่างน่าอัศจรรย์ครับคือเธอกลัวมากครับกลัวจนเราคนดูที่ดูอยู่เนี่ยรู้สึกว่าไอ้ห่านี่มันทำอะไรเธอวะเธอถึงต้องหนีขนาดนี้เนี่ยเธอต้องค่อยๆแล้วทุกลมหายใจที่เดินออกมาจากห้องเนี่ยเธอกลัวมากครับกลัวว่ามันจะตื่นกลัวว่ามันจะตามทันทุกเสียงที่เกิดขึ้นในหนังเนี่ยมันทำให้รู้สึกตกใจว่าตายตายเดี๋ยวเดี๋ยวมันตื่นขึ้นมาได้เลยชิบหายแล้วชิบหายแล้วแบบนั้นตลอดเวลาทั้งทั้งที่เขาไม่ได้บอกเราเลยครับว่าไอ้บ้านนี่มันมีพิษมีภัยอะไรหรือมันทำร้ายเธอแบบไหนไม่ได้บอกเราเลยครับนั่นเป็นเสน่ห์ที่ทำให้เราเปิดหนังมาแล้วเรารู้เลยว่าลี แวนเนลจะมากับเราไม้ไหนกับหนังเรื่องนี้ถ้าให้เปรียบเทียบกับหนังที่ใกล้เคียงที่สุดเรื่องนึงเนี่ยผมว่ามันน่าจะใกล้เคียงกับตอนเราดู A Quiet Place ครับ A Quiet Place ของจอห์น ครอซินสกี้ที่ช่วงต้นๆเรื่องไปจนถึงเกือบเกือบจะจบเนี่ยทุกคนกลัวปีศาจตัวหนึ่งมากพูดก็ไม่ได้พูดเดี๋ยวมันได้ยินส่งเสียงอะไรไม่ได้เลยเดี๋ยวมันได้ยินแบบนั้นนะครับแล้วทุกคนก็กลัวแบบทั้งๆที่ไม่เห็นเลยว่าไอ้ที่นั่นหน้าตามันเป็นยังไงสัตว์ประหลาดมันเป็นแบบไหน Invisible Man ทำงานแบบนั้นกับเราเลยครับทำกระทั่งว่าช่วงต้นเรื่องเนี่ยเราไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่ามันมีอยู่จริงๆไหมมันมันคิดไปเองหรือมันมีจริงๆหรือเธอวิตกจริตเพราะเธอเธอกลัวการแสดงของอลิซาเบธ มอสสะท้อนให้เราเห็นความกลัวได้อย่างเหลือเชื่อครับและณจุดนี้นี่แหละครับที่ทำให้ผมรู้สึกว่าถ้าหนัง The Invisible Man ของ ลี แวนเนล มันทำงานกับเราเหมือนที่จอห์น ครอซินสกี้ใช้ A Quiet Place แล้วมัน work แบบนั้นเนี่ยผมว่าดูที่บ้านอาจจะไม่ work ครับบรรยากาศความมืดกับการอยู่ในโรงภาพยนตร์กับความเงียบที่ทุกคนไม่กล้าแม้แต่กระทั่งจะหายใจดังๆเนี่ยมีผลสูงมากครับยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยพอภัยอันตรายที่ไม่เห็นตัวไม่เห็นตัวแบบว่าไม่ใช่ว่ามันหลบอยู่ตรงไหนนะครับแต่ว่าต่อให้มันอยู่ในหน้าจอเราก็มองไม่เห็นมันเนี่ย ผู้กำกับใช้วิธีการถ่ายทำที่ มีผลมากครับ อยู่ๆเขาก็ dolly กล้องหรือว่า pan กล้องในจังหวะที่ เหมือนทิ้ง space ให้กับอะไรบางอย่างอยู่ครับบางทีก็ล็อกเฟรมกว้างพอที่จะทำให้มี ไม่ได้ถ้าเฟรมนี้ปกติมันต้องมีคนยืนอยู่แต่ผู้กำกับจงใจทิ้ง space ทิ้งเฟรมไว้ให้ ใครบางคนอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าวะเนี่ย เรารู้สึกความเรารู้สึกถึงความหวาดระแวงใน อะไรแบบนี้ตลอดเวลาครับในการดู The Invisible Man จนหนังมาถึงจังหวะหนึ่งผมต้องบอกว่าผมว่าเดาไม่ออก นี่เป็นอีกหนึ่งครั้งครับที่ผมว่าเรากล้าพูดกันว่า ต่อให้คุณดูหนังมนุษย์ล่องหนมาขนาดไหนนะ แล้วคุณสังเกตกันมาตั้งแต่ต้นเรื่องว่าองค์ประกอบของห้องแอนเดรียนเป็นแบบนี้ข้อมูลที่ตัวละครให้มาแอนเดรียนทำงานประมาณนี้ฉะนั้นแล้ว ปัจจัยในการ เฉลยอะไรบางอย่างเนี่ยเราน่าจะเดาออกเนี่ย ผมว่าเดาไม่ออกครับ ผู้กำกับทำเก่งพอที่เราจะ หลอกให้เราไปอีกทางหลอกให้เราคิดแบบนึงแล้ว โอ้เดายากครับเดายาก จนสุดท้ายแล้วเนี่ยเราเข้าใจเลยว่าหนังเรื่องเนี่ยใช้ทุนต่ำแต่ใช้มันสมองสูงๆเนี่ยเขาทำงานกันแบบไหนหนังมีการทิ้งประเด็นมากมายให้โอ้โห ถึงแม้ว่าผู้กำกับจะยืนยันว่าเนี่ยทำมาไม่เกี่ยวกับ Dark Universe เลยยังไงก็คือมันไม่จำเป็นจะต้องมีภาคต่อไปตรงไหนไม่ต้องโยงกับใครก็ได้นะแต่ ร่องรอยที่เขาทิ้งเอาไว้เนี่ย ไปต่อได้มหาศาลครับ <laughs> แล้วเชื่อเถอะครับว่าใครที่ได้ดูก็อยากรู้ว่าเขาจะไปต่อแบบไหน Invisible Man แสดงให้เราเห็นครับว่าสิ่งที่ Universal Picture ตัดสินใจว่าโอเคเอาผู้กำกับแบบสไตล์จัดมาทำเลยดีกว่าเนี่ย เขามาถูกทางครับเขารู้แล้วเขาเขาคำนวณถูกว่า ไอ้ทุนสูงๆแบบ The Mummy ไม่ใช่คำตอบแล้วว่ะไอเดียจัดจ้าน มากกว่าคือสิ่งที่คนดูอยากดูทำออกมาแล้วถ้ามันเหมือนเดิมแต่แค่แค่แค่ production ดีขึ้นแต่ไอเดียทุกอย่างยังคล้ายๆเดิมเนี่ยไม่มีประโยชน์ซับซ้อนเกินไปไม่ใช่เรื่องดีสำหรับหนังปีศาจแบบนี้ นี่แหละทีเด็ดที่ Universal Picture ควรจะดำเนินไปแล้วผมได้ยินว่าความสำเร็จของ The Invisible Man ที่ ลี แวนเนล ทำไว้เนี่ย ตอนนี้ Universal มีแผนจะไปต่ออีกเพียบเลยครับมีการคุยกับเจมส์ วานมีการคุยว่าจะทำหนังภาคต่อมีการบอกว่า ลี แวนเนล ทำเรื่องอื่นด้วยไหมเยอะแยะไปหมดครับแต่ยังไม่มีการกำหนดนะครับว่าเราทำกันเป็นจักรวาลเลยดีกว่าซึ่งถูกแล้ว ใครเริ่มต้นหมายมั่นปั้นมือจะทำให้เป็นจักรวาลรวมกันเร็วเกินไปเดี๋ยวแป๊บเดียวตัวละครจากหนังสองเรื่องก็เจอกันแล้วเนี่ย คืออยากทำอเวนเจอร์ตลอดเวลาเนี่ยเราเห็นแล้วครับว่า ดี ซี Comics ดี ซี Extended Universe ล้มเหลวกับการทำแบบนั้นขนาดไหนฉะนั้น Universal Monster ค่อยๆเป็นค่อยๆไปและผมเชื่อว่าถ้าไปทางนี้อนาคตของ Dark Universe สดใสแน่นอนครับฉะนั้นสำหรับผม The Invisible Man ใครยังไม่ได้ดูไปดูได้เลยครับเพราะว่าเต็มสิบผมให้แปดคะแนนครับ <laughs> และนี่คือทั้งหมดของเรื่องราวที่อยากจะพูดถึง The Invisible Man นะครับ ยังสนับสนุนครับให้ทุกคนไปดูกันนะครับ ดูในโรงภาพยนตร์แหละ จะได้รับอรรถรสอย่างเต็มที่ แต่ เรื่องป้องกันตัวเป็นเรื่องของใครของมันนะครับ ในสภาวะการเช่นนี้เนี่ย ใครไม่ไว้ใจอะไร แล้วอยากจะป้องกันตัวจากโรคภัยไข้เจ็บประมาณไหนก็ป้องกันให้เต็มที่ แต่ผมว่าถ้ามีโอกาสแล้วคุณคิดว่าโอเคโรงหนังเป็นที่ที่พอไปได้น่าเนี่ย เชิญฮะ ผมว่าคุณ จะรู้สึกว่า พอได้ดูแล้วคุณจะรู้ว่าทำไมผมถึงต้องบอกแบบนี้